โอเคครับ วันนี้ AE Inspector นะครับ สรุปการตรวจห้องหมายเลขนะครับ สองเก้าแปดทับเก้าสอง นะครับ ของคุณโก้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป defect กันนะครับ โอเค เข้ามาอย่างแรกเลยที่เราเจอนะครับ คือตัวสวิตช์ไฟตัวนี้หลอดไฟตรงโถงทางเดินหน้าห้องน้ำเลยเนี่ย อันนี้ก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ส่วนเข้ามาด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวห้องน้ำนะครับ powder room ตัวเนี้ยจะมีตัวมือจับประตูนะครับ คือตัวเนี้ยจะมีสองอย่างคือตัวมือจับมันไม่แน่นนะครับ พอมือจับมือจับตัวเนี้ยมันโยกเยกไม่แน่นเนี่ย เวลาปิดประตูแล้วเปิดอ่ะมันจะค่อนข้างเปิดปิดยากรวมไปถึงกรอ่ะมันจะยากด้วย เดี๋ยวอันนี้จะให้เขาปรับให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าพัดลมดูดอากาศตัวนี้จะติดเอียงนิดนึงก็เดี๋ยวให้เขาขยับให้นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีกระเบื้องนะครับ กระเบื้องผนังเนี่ยโปร่งสองแผ่น แต่ว่าตรงเนี้ยก็เดี๋ยวลองอาฝากรบกวนลูกค้าเนี่ยลองคุยกับทีมเจ้าหน้าที่โครงการนะครับว่าคือถ้าเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของสีกระเบื้องที่มาคนละล็อตแล้วอาจจะเพี้ยนกันอย่างเงี้ย ก็ลูกค้าลองดูก็ได้ครับว่าถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วสีมันด่างเนี่ยก็ถ้าโอเคก็อาจจะให้เปลี่ยนแต่ว่าถ้าไม่โอเคอาจจะคงเดิมไว้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้โปร่งเยอะหรือว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่รับน้ำหนักนะครับ ก็ก็พออยู่ได้อยู่โอเคส่วนถัดไปนะครับตัวห้องอาบน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำเนี่ยจะมีเรื่องของสวิตช์ไฟตรงนี้มันเอียงนิดนึงนะครับให้ตั้ง แล้วก็จะมีตัว shower ครับ ก็คือฝักบัวเนี่ยตัวตัวน็อตตรงนี้มันมันแตกนะครับ มันเลยทำให้ shower หลุดออกมา ก็เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนแค่อะไหล่ตัวนี้ก็น่าจะจบ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟดาวไลท์ข้างบนนะครับกรอบมันไม่สนิทกับฝ้าเท่าไหร่ให้เก็บนิดนึง แล้วก็จะมีพัดลมดูดอากาศเหมือนกันที่ติดเอียงนิดนึงนะครับ เข้ามาในห้องจริงๆในห้องก็ไม่ได้มีอะไรหนักนะครับ ก็เป็นการเก็บรอยทั่วไปปกติจะมีสำหรับตรงนี้จะมีในส่วนของไฟนะครับที่เราจะเห็นว่ารอบรอบรอบเฟรมครับโทษครับรอบของกรอบดาวไลท์เนี่ยฝ้าเป็นรอยนะครับ จากการติดตั้งก็ให้เก็บให้เรียบร้อยแค่นั้น พวกเฟรมประตูหน้าต่างพวกนี้ก็จะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่การเปิดอะไรปกติผนังก็จะมีการเก็บรอยเลอะรอยไม่เรียบร้อยต่างๆ ในส่วนของห้องครัวครัวจะมีตัวหน้าบานนะครับ หน้าบานตรงใต้อ่างล้างจานเนี่ยมันไม่เสมอกันให้เขาตั้งให้มันเรียบร้อยกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีตรงเครื่องดูดควันครับเครื่องดูดควันเนี่ยระดับของเครื่องเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้ระดับ ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าแกปช่องว่างนะครับของตัวเนี้ยมันไม่เสมอกันเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ด้านขวาจะจะดูห้อยลงมานะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาตั้งให้ใหม่ แต่ว่าการทำงานอะไรปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไร เข้ามาในห้องนะครับก็จะมีตรงนี้ก็มีบัวแตกนะครับอ่าต่อปลั๊กอันนี้เอียงนิดนึงแอร์เราเช็คอุณหภูมิให้เราเรียบร้อยปกติไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเอาปืนมายิงอุณหภูมิให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ จริงๆเมื่อกี้เราเช็คไปแล้ว เราเช็คไปแล้วนะครับโอเค ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศานะครับก็ถือว่าปกตินะครับของแอร์ แล้วก็ในส่วนของเอ่อตรงนี้นะครับมุมผนังก็จะมีรอยแตกร้าวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู จะมีรอยแตกซึ่งเป็นรอยจอยของตัวผนังนะครับก็เป็นปกติที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็จะมีบานหน้าต่างตรงนี้จะเปิดปิดฝืดนะครับส่วนเฟรมหน้าต่างเนี่ยก็คือมันจะมีรอยเลอะบ้างนะครับรอยสีไม่เนียนหรือว่ามีรอยที่มันเป็นรอยเหมือนแตกลายงานนิดนึงเดี๋ยวจะให้เขาเก็บขัดใหม่ซึ่งอันเนี้ยเป็นหลายจุดเลยเดี๋ยวจะให้เขาทำใหม่ทั้งหมดนะครับหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยเป็นหมดเลยให้เขาขัดใหม่แล้วก็ทำสีใหม่ให้นะครับ บานหน้าต่างบานนี้ก็จะมีการเปิดปิดฝืดเหมือนกัน ส่วนด้านบนตรงนี้ให้เก็บซิลิโคนสามบนนะครับ ส่วนด้านบนตรงเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ รอยต่อฝ้าเพดานนะครับกับตัวห้องเนี่ยจะมีรอยแตกตลอดแนวเลยตรงนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นรอยจอยของผนังสองชิ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นลามิเนตนะครับมีการยุบยวบตามขอบ แล้วก็จะมีพื้นลามิเนตตรงนี้กระเดิดก็คือไม่เสมอกันหนึ่งจุด นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ชัด แล้วก็มาด้านนี้นะครับก็จะมีเรื่องของผนังสีด่างนิดนึงโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับสำหรับห้องนี้ก็ค่อนข้างเรียบร้อยถือว่าเก็บ defect ตรวจมาตรฐานได้ดีเลยนะครับก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้กับคลิปให้คุณอาลองดูนะครับโทษครับคุณโก้นะครับลองดูครับผม